และแล้วเราก็มาถึงนะครับผมวันนี้มาส่งรถให้ลูกค้าที่ซับสนุนนะครับเขตจังหวัดสระบุรีเชื่อมต่อกับโคราชนะครับปากช่องวันนี้มาส่งรถให้กับลูกค้ารายหนึ่งนะครับเปิดร้านโทรศัพท์ชื่อดังแห่งหนึ่งย่านซับสนุนนี่เองครับร้านใหญ่มากเลยนะครับที่ไปอุดหนุนซื้อสดกับเรานะครับในราคา สามแสนกว่าบาทและเราไม่เก็บแวตด้วยดูมาหลายที่แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าถูกใจอะไรในรถคันนี้ถึงจบที่เรากันนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนเจอรถคันนี้ได้ยังไงครับ
ไปตามที่เพจเลยค่ะ
อ๋อเพจร้านใช่ไหม
นี่ อย่าลืมตามนะคะ เพจนี้เลย
ขายรถมือสองสีคิ้วรวมรถ
ขายรถมือสองสี่คิ้วรวมรถค่ะ
ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับได้ข่าวว่าไปดูมาหลายที่ถูกอกถูกใจอะไรในรถคันนี้ครับผม
ด้วยหนึ่งสภาพรถที่ดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรถมือหนึ่งเลยคันนี้คือถูกใจเลยที่ว่าไปดู
อ่าฮะ
แล้วก็เซลล์เซลล์ที่เข้ามาแนะนำ
ครับผม อ่าฮะ
คุยเป็นกันเองแล้วเราถามอะไรแล้วคือเรากล้าถามที่ว่าจะถามเขาไปแล้วเขาก็กล้าตอบเรา
โอเคนะครับผมถูกใจเลยจบคันนี้เลย
จบเลยคันนี้
รถสวยถูกใจ
รถสวยถูกใจ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับแล้วก็อันนี้เปิดร้านขายโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ทำอะไรบ้างอ่ะขายของเลย
อ่าขายของเลยร้านเรานะคะ รวมโทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะ ทุกแบรนด์ Android นะคะ หลักๆเลย vivo Oppo Samsung Realme Huawei
อืม
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ Huawei อาจจะไม่มีแล้วในตอนนี้ แล้วก็อุปกรณ์ accessory สายชาร์จ หูฟัง แล้วก็ในเรื่องของการซ่อมของเรารับซ่อมนะคะ ทุกรุ่นทุกอาการมีช่างที่ชำนาญดูแลให้ในตรงนี้เลย
ครับผม ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านเปิดอยู่ที่ซับสนุนนะคะ ถ้าเกิดว่ามาก็คือ search มาเลยนะคะ ร้านน้ำโมบายอยู่ที่ตำบลซับสนุน
โอเค
อ่าพิกัดง่ายๆค่ะ อยู่ตรงข้ามตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าศูนย์นมเกตมิลนี่เอง
อ๋อโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้า
ค่ะ
มากๆที่อุดหนุนนะเราขอให้กิจการร้านโทรศัพท์ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากก็ไม่มีอะไรแล้วขายของกันเต็มที่แล้วนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ